สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel นะคะพากินพาเที่ยว by ไกด์เล็ก วันนี้เรานัดคนบางคนที่หน้าอำเภอพูชอนนะ แต่ทีนี้คือ นอกเหนือจากการนัดนี่โอ้โหที่เมืองพูชอนหน้าอำเภอนี่เขาจัดสวนได้สวยมากค่ะ คือจัดสวนได้สวยมากอ่ะแล้วก็ติดกับถนนใหญ่ ตึกก็แบบดูสง่าผ่าเผยมากนะคะเราช่วงนี้ดอกไม้มันสวยอะเนาะ เจ้าของถิ่นคนที่นัดกับเราก็ยังไม่ถึงเลยนะคะแขกที่มาจากบ้านไกลนี่ถึงแล้วอะ แล้วก็โอ้โห จัดเป็นทางขึ้นได้สวยมากนี่หน้าอำเภอนะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ นะคะหน้าอำเภอเมืองพูชอน มันเหมาะมากที่จะ นัดกันที่หน้าอำเภอนี่ดูสิ จัดสวยจริงๆ เอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ มีความรู้สึกของคนเดินไปเดินมาแถวนี้ก็รู้สึกดี ดูสิคะจัดเป็นสวนนี่หน้าอำเภอเลยนะ ข้างหน้าเลยแล้วก็จะมี คำขวัญ เขียนแบบน่ารักน่ารักอ่ะ เอาง่ายๆนะคะถ้าว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยทำทัวร์ส่วนใหญ่เราก็จะไปสถานท่องเที่ยวเนาะ เราก็จะเห็นเฉพาะจุดที่เราพาลูกทัวร์ไปท่องเที่ยวแต่จุดอื่นๆที่เขาทำเนี่ยน้อยมากที่จะเจอ เนี่ยใบไม้มันเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็กระดอกไม้กำลังมาแบบโอ้โหแบบ ดูดีทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ คำขวัญของเขาถึงว่ามันจะมีโคโรนาเนาะ แต่ความไวนี่ของเขาก็ไม่ลดละอย่างว่าแหละนี่ค่ะ จัดได้สวยมากหน้าอำเภอ โอ้ยหน้านัดหนุ่มๆหน้าอำเภอจริงๆเลยเนี่ย ป้าคนที่นัดเราหน้าอำเภอก็ยังไม่มาได้โอกาสของเราเลยล่ะเนี่ยสวยจริงๆ เจ้าภาพยังไม่มา อยู่ให้แขกอย่างเรารอตามลำพังแต่โอ้โห สวยจริงๆค่ะ จัดได้งามมาก ถ้าเทศกาลดอกไม้สวยอย่างนี้คิดถึงเอเวอร์แลนด์มากเลยค่ะ ช่วงนี้เอเวอร์แลนด์เด่นมากเรื่องของดอกไม้ นะคะแต่ว่า เอเวอร์แลนด์ไม่ได้เปิดค่ะช่วงนี้ นี่ค่ะไอเดียเลิศ มันเป็นกระถางแตกนะคะไอเดียเลิศเห็นไหมคะ จัดกระถาง นี่ค่ะ เป็นซุ้มภูเขาดอกไม้ค่ะ แต่ต้นหญ้าก็กำลังสวย ถ่ายมุมไกลๆเขาจัดเป็นช่อดอกไม้เนาะ ใส่ใจมากนะคะ ดอกไม้นี่ก็จะมีความสวยไม่เกิน3 หรือ 4 เดือนนี่แหละ นะ อากาศหนาวเข้ามาก็จะเป็นน้ำแข็งแล้ว โอ้ย สวยนะคะ ทั้งสวยทั้งหนาวเลยค่ะตอนนี้ อากาศอยู่ที่ 8 องศา พาเที่ยวหน้าอำเภอค่ะ นัดกับเพื่อนวันนี้แต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่มา แล้วก็เราเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ หน้าอำเภอเมืองพูชอนนะคะ